นี่น่าจะเป็นเคสคอมพิวเตอร์ในราคาไม่เกินหลักหมื่นบาทนะครับที่ดีที่สุด เนียบที่สุด หรูที่สุด แล้วระบายความร้อนดีที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นมาครับกับเจ้า HAVN ตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT นะครับ ก็แน่นอนวันนี้เราอยู่กับเคส HAVN นะครับ อ่านว่า HAVN แล้วกันนะครับ หลายๆคนเนี่ย ถ้าได้ติดตามผมจริง ๆ จังๆ นะครับ น่าจะเห็นตอนที่ผมไป Computex ที่ผ่านมาเนาะ แล้วเราก็ได้ไปจับสัมผัสไปดูตัวจริงกันมาเรียบร้อย จนในวันนี้ครับผมไปจีบเขามาติดเรียบร้อยครับ ให้เขาส่งมาให้เรารีวิวกันนะครับ แล้วก็เคสตัวนี้ผมคิดว่าจะประกอบเอาไว้ให้ทีมงานใช้ด้วย มันเป็นเคสราคาไม่เกิน 10,000 บาท ที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวัสดุ material ความแข็งแรง ดีไซน์ในการออกแบบ และที่สำคัญเลยก็คือการระบายความร้อนการ์ดจอครับ เพราะถ้าสมมติคุณดูในส่วนของตัวตรงนี้เนี่ย มันจะมีคำว่า vGPU Kit นะครับเขาจะเป็นตัวที่เอาไว้ติดตั้งการ์ดจอแบบเอียงๆ เพื่อให้มันสามารถไหลในส่วนของตัวอากาศ ระบายความร้อนอากาศในส่วนของตัวการ์ดจอได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของตัวเคสเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ เพราะว่าเขามาพร้อมกับตัวกระจกโค้งนะครับผมที่ หนาและแข็งแรง ซึ่งตัวเคสตัวนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีขาวแล้วก็สีดำ โดยวันนี้ผมวางคอนเซปต์ไปว่าเราจะประกอบคอมพิวเตอร์เป็นสีขาวดำกันนะครับ ก็เลยเอาตัวเคสสีขาวออกมา อย่างแรกผมขอพามาดูรีวิวทีละส่วนเลยนะครับ ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวตะแกรงนะครับผมที่มีเชือกอยู่ 1 ตัว เราสามารถดึงเชือกตัวนี้นะครับเพื่อเปิดในส่วนของตัวฝาออกมาได้ ตัวฝาตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวตะแกรงนะครับที่เอาไว้กรองฝุ่นต่างๆ ถ้าสมมุติคุณใช้งานไปแล้วคุณอยากจะเอาไปล้างทำความสะอาด คุณสามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ มีปุ่มเปิดเครื่องอยู่ที่ฝาตัวนี้นะครับเขาจะเป็นในระบบที่เป็นแบบเด้งๆมาที่ตรงนี้ด้านหลัง แล้วก็ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆเนี่ยตรงนี้มันจะไม่มีตัวตะแกรงนะครับ เนื่องจากว่าเขาจะมีในส่วนของตัวบริเวณด้านบนที่เป็น front panel นะครับ จะมีในส่วนของตัวพอร์ต USB Type A ที่เป็น USB 3จำนวน 2 พอร์ต มีในส่วนของตัว USB Type C อีก 1 พอร์ต แล้วก็มีตัวแจ็ค 3.5 มิลอีก 1 พอร์ตด้วยกันนะครับ ก็ด้านบนรองรับการติดตั้งหม้อน้ำเขาจะมีตัวการ์ดอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งแบบไซส์ 360 ก็ได้นะครับ หรือจะติดตั้งไซส์ 420 เนี่ย ตัวนี้ก็รองรับในส่วนของตัวทางด้านบนนะครับ สามารถใส่ชุดน้ำใหญ่ ๆ ได้แบบสบาย ๆ เลยเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูดีไซน์ต่อมากันดีกว่า ตัวนี้ครับ นี่คือทีเด็ด นี่คือไฮไลท์นะครับ มันคือที่เอาไว้ติดตั้งพัดลมนะครับ ไซส์ขนาด 14 เซนจำนวน 3 ตัวด้วยกัน เราเห็นว่ามันจะมีการติดตั้งในรูปแบบที่เอียงนะครับ เนื่องจากมันจะใช้กับตัวเจ้าตัว vGPU Kit ตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการบังคับบีบทิศทางลมในการระบายความร้อนการ์ดจอครับ ตรงนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเราเห็นตรงนี้ไหมครับ จะเห็นว่าตัวนี้มันจะมีที่เอาไว้ติดตั้งการ์ดจอในรูปแบบของแนวตั้งได้เลย เขาจะมีตัวสาย riser มาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันดีกว่าว่าคุณภาพสาย riser ของเขาที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ อยากจะพามาดูโซนด้านล่างตรงนี้ก่อน ตัวด้านล่างตรงนี้เขาจะมีการแบ่งห้อง chamber เอาไว้ 1 จุดนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวพัดลมตัวนี้นะครับ 3 ตัวสามารถดูดอากาศนะครับจากภายนอกเข้าไปสู่ภายในตัวเคสได้ โดยตรงนี้เนี่ยถ้าเราลองมองออกมาตรงนี้นะครับ มันจะมีตัว 1 จุดครับที่เป็นตัวฟิลเตอร์ หมายความว่าไม่ต้องกลัวว่าฝุ่นมันจะเข้าได้ง่ายๆนะครับเนี่ยมีฟิลเตอร์ที่เอาไว้กรองฝุ่นต่างๆได้นะครับอ่ะใส่กลับเข้าไปครับ และก็ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวเคสตัวนี้นะครับเขาจะใช้รูที่เรียกได้ว่าแปลกแหวกแนวนิดนึงแล้วกันตรงที่เขาจะไม่ใช้เป็นรูซอยถี่ครับแต่ว่าเป็นรูแนวยาวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวโลโก้ HAVN ด้วยนะครับผมนี่แล้วก็ตัวนี้พัดลมด้านหลังเขาจะมีเมาส์นะครับที่สามารถติดพัดลมแบบ 12 เซนก็ได้ 14 เซนก็ได้สามารถติดตั้งได้ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ครับช่อง Back I/O ซ่อนเอาไว้อยู่ตรงนี้ ในส่วนที่ติดตั้งการ์ดจอ ก็สามารถติดตั้งการ์ดแบบแนวตั้งก็ได้ หรือว่าคุณอยากใส่แนวนอนอะไรต่างๆเนี่ยสามารถปรับมุมได้นะครับในส่วนตัวด้านล่างตรงนี้มีพัดลมอีกหนึ่งจุดนะครับหมายความว่าตัวนี้เขามีพัดลมที่เอาไว้ดึงอากาศเย็น ดึงอากาศร้อนออกถึง 2 ตัวด้วยกันสำหรับด้านหลังนะครับแล้วก็ในส่วนตัว power supply เราจะเห็นว่ามันจะเป็นช่องรูปแบบของแนวตั้งอย่างนี้นะครับสามารถติดตั้งในรูปแบบของแนวตั้งได้แบบสบายๆเลยทีนี้หลายคนเริ่มอยากเห็นข้างในกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับก็วิธีการแกะเปิดฝาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับแล้วก็ใช้ไขควงนะครับด้านบนตรงนี้เนี่ยจะมีที่เอาไว้ขันน็อตนะครับทั้งหมด 4 ตัวด้วยกัน 1 2 3 4 พอขันเสร็จปุ๊บคุณถึงจะสามารถยกฝากระจกออกได้เดี๋ยวเรามาขันออกกันครับหลังจากที่เราถอดน็อต4ตัวออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะสามารถจับตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเนี่ยเราก็สามารถยกออกได้แล้ว ปั๊บเป็นกระจกโค้งสวยงามนะครับความหนาของกระจกก็ น่าจะประมาณ 4-5 มิลกันเลยทีเดียวเป็นกระจกชิ้นเดียวอันนี้ถือว่าใสแล้วก็เคลียร์มากเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตัวฝาไปวางเก็บไว้ก่อนนะครับแตกทีนี่เลิกคุยแล้วนะครับหลังจากเปิดฝาเสร็จเรียบร้อยนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นและรู้สึกชอบคืออะไรรู้ไหมครับตัวนี้ครับช่องสำหรับการร้อยสายไฟคือเขาเหมือนกับมีช่องกิ๊บเอาไว้เรียงสายไฟนะครับให้มันเป็นแบบอยากจะออกมาช่องไหนช่องไหนช่องไหนให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้มีมาให้ทั้งในส่วนของตัว24 pin ด้านบนทั้งในส่วนของตัว8 pin ของ CPU สายพัดลมอะไรต่างๆมีมาให้ครบหรือว่าแม้กระทั่งพวก front panel ตรงนี้เขาก็มีจุดที่ให้สายเนี่ยมันสามารถส่องออกมาได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่รู้สึกประทับใจเลยก็คือมันมี hub ครับจริงๆต้องมาดูทางด้านหลังครับอันนี้ผมแอบแกะมาก่อนแล้วนะครับอ่ะฝาตัวด้านหลังเช่นเดียวกันครับคุณจะต้องขันน็อตออกนะครับพอคุณขันน็อตเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณถึงจะสามารถยกได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะแบ่งแยก2ชิ้นนิดนึงก็คือมันจะเป็นชิ้นด้านหลังกับชิ้นด้านข้างตรงนี้นะครับตัวนี้ถอดออก2ตัวดึงออกและคุณสามารถยกออกได้เลยฝาด้านหลังเราจะเห็นว่าเขาทำเพื่อเอาไว้ระบายความร้อนได้เต็มประสิทธิภาพจริงๆมีใน2ตัวที่ดักฝุ่นนะครับเนี่ยนี่มีทั้งหมดเลยนะครับก็สามารถถอดเอาไปล้างได้ก็ถ้าเรามาลองดูในส่วนของตัวฝาด้านหลังตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่สำหรับการติดตั้ง SSD เยอะมากสามารถติดตั้ง SSD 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 ได้หรือจะรื้อออกเพื่อติดตั้งชุดน้ำพัดลมก็สามารถทำได้นะครับและสิ่งที่พิเศษสำหรับเคสตัวนี้เลยก็คือ รางครับ ตัวช่องตัวนี้เขาจะมีรางสำหรับเอาไว้ใส่สายไฟครับ แล้วเขาจะมีบอกทุกจุดเลยนะครับว่าตัวนี้เอาไว้ใส่อะไรนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะมีเขียนไว้ recommend for 4 บวก 4 pin cable นะครับ ก็เป็นตัวสาย CPU นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัว storage box นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับการติดตั้ง hard disk อะไรต่างๆ ก็มีบอกเอาไว้นะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัว hub พัดลมนะครับ เคสตัวนี้มันมีที่ติดตั้งพัดลมเยอะเขาก็มีตัว hub มาให้ มีตัวจ่ายไฟเลี้ยงเอาไว้ให้ แล้วก็มีหัว PWM เอาไว้สำหรับเสียบลงบอร์ด เพื่อให้control หรือว่าอ่านค่าในส่วนของตัว speed พัดลมได้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาก็จะมีบอกว่ารางตัวนี้ควรใส่สายสำหรับ 24 pin มีบอกหมดเลย ถึงแม้กระทั่งด้านบนตรงนี้นะครับ recommend for top fan cable เขาก็จะมีบอกทั้งหมด อันเนี้ยผมบอกตรงว่าทำออกมาได้ดี มีรางบอกแล้วก็มีสติกเกอร์เขียนบอกเอาไว้ทุกจุด ตรงนี้ก็จะมี recommend for IO USB ต่างๆ คือเขามีบอกหมดอะว่าช่องนี้ควรใส่สายอะไร ช่องนี้ควรใส่สายอะไร เพื่อเป็น guideline สำหรับการจัดสายให้นะครับ แต่ว่ามันยังมีล้ำกว่านั้นอีกหนึ่งจุดครับ ตรงเนี้ยมันมีในส่วนของตัวที่เป็น hub พัดลมอยู่แล้วใช่ไหมแต่ลองมาดูทางด้านล่าง เหมือนเขารู้อะว่าเฮ้ยเคสของเราเนี่ยมันติดตั้งพัดลมได้เยอะนะ ถ้าลองมองด้วยตาเปล่าก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 ตัว คุณจะต้องมีพัดลมที่เยอะมากแล้วสายมันจะจัดได้รุงรัง ด้านล่างตรงนี้ครับเขาก็เลยใส่ในส่วนของตัว hub มาให้อีก 1 ตัวนะครับ ซึ่ง hub 1ตัวเนี่ยจะติดตั้งพัดลมได้ทั้งหมด 5 อันด้วยกันนะครับ มันมี 6 ช่อง 1 ช่องสำหรับพัดลม master เงี้ยก็นะครับได้ 5 ตัวด้วยกันก็อ่ะ1 2 3 4 5 6 ผมนับเป็น 6 แล้วกัน แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 ได้ทั้งหมด 12 ตัวก็ถือว่าเยอะมากๆครับ แล้วก็ในส่วนของตัว power supply จะใส่อยู่แนวนี้นะครับ เป็นในรูปแบบของแนวตั้งก็สามารถติดตั้งอะไรต่างๆ ได้แบบสบายๆเลยเนาะก็สามารถลอดสายเดินตาม guideline ของเขาเรียกได้ว่าสวยงามมาก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆดูคือเจ้าตัว vGPU ที่มันอยู่ในกล่องตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะและเดี๋ยวเรามาลองดูข้างในกันดีกว่าว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับนี่ครับนี่คือกล่องเจ้าตัว vGPU Kit นะครับกับรุ่น HS 420 ก็คือเอาไว้สำหรับเคสตัวนี้โดยเฉพาะนะครับนี่เปิดออกมาครับ ผมบอกนิดนึงนะว่าต้องระวังสักนิดนึง จะมีในส่วนของตัวที่เอาไว้ปิดแล้วก็น็อตยึดต่างๆนะครับ และนี่คือ key ทีเด็ดไฮไลท์ครับโปรดระมัดระวังตอนแกะนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะเสียน้ำตาได้นะครับ มันคือ ตัวที่เอาไว้บดบัง ตัวนี้ครับ หลายคนจะงงบังแล้วมันจะเย็นจริงเหรอพี่ คือตัวเนี้ยเขาดีไซน์เอาไว้เพื่อเหมือนกับบังคับทิศทางลมอ่ะผมยังไม่แกะตัวนี้แล้วกันเนี่ยมันจะติดอยู่บริเวณประมาณนี้ ผมจำตำแหน่งเป๊ะๆไม่ได้เนี่ยมันจะติดอยู่ประมาณนี้ครับเพื่อให้ลมตัวเนี้ยมันลากความเย็นแล้วก็ดึงขึ้นไปเลยนะครับไม่โดนตัวการ์ดจอก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าไอ้ตัว vGPU เนี่ยมันติดตั้งเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไงก็ตัวนี้นะครับผมพามาดูอีกนิดนึงแล้วกันด้านหลังตรงนี้ถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณจะต้องการ storage ที่เยอะจะมีที่ใส่ hard disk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  4ตัว แต่คุณจะถอดออกก็ถอดได้นะครับเพื่อเอาไว้ติดตั้งชุดน้ำทำได้ทั้งหมดเลย เอางี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองประกอบดูกันนะครับว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง โดยเมนบอร์ดวันนี้ที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมจะเลือกใช้เมนบอร์ดไซส์ที่ใหญ่ที่สุด EATX นะครับ พร้อมทั้งในส่วนของตัว CPU ที่เป็น Ryzen 9 9950X นะครับ ส่วนการ์ดจอเนี่ยผมจะหาการ์ดจอที่บิ๊กบึ้มที่สุดเท่าที่ผมหาได้ดูว่าเวลาติดตั้งเนี่ยมันมีปัญหาอะไรกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปประกอบดูกันเลยดีกว่า ไปครับ ตอนนี้นะครับจับเมนบอร์ดใส่ลงมาในเคสเรียบร้อย ซึ่งผมบอกตรงๆครับพอมันเป็นเมนบอร์ด EATX แล้วใส่กับเคสตัวนี้นะ มันคือเหลือช่องแบบกำลังพอดิบพอดีเหลืออยู่ประมาณ 2 ช่องทำให้สามารถลอดสายออกได้สวยๆเลยนะครับแล้วก็ตัวเมนบอร์ดตัวนี้มันเป็นหัวที่ต่อทางด้านข้าง มันจะดูเรียบ มันจะดูเนียนมาก แล้วก็พอลองดูในส่วนตัว riser นะครับเขาทำออกมาเนี่ย อันเนี้ยผมเพิ่งสังเกต มันเป็นตัวสาย riser ที่เป็น PCIe 5.0 ด้วยดังนั้น น่าจะไม่เกิดปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองติดตั้งการ์ดจอตัวโหดเลย แล้วก็ในส่วนของตัว space ตัวเนี้ยมันสามารถขยับเข้าด้านในหรือว่าดึงออกมาทางด้านนอกได้ เพื่อให้แบบว่าตัวการ์ดเนี่ยมันไม่ติดกับหน้ากระจกเกินไปเดี๋ยวอันเนี้ยรอดูตอนประกอบเสร็จแต่ผมบอกตรงว่าแค่นี้ยังเท่เลย เดี๋ยวเรามาจับใส่ชุดน้ำต่อกันดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนไปดูกันไป โอเค ตอนนี้เราติดตั้งชุดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็หาชุดน้ำที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือไซส์ 420 เพื่อให้เพื่อนๆดูว่ามันติดตั้งได้จริงนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ติดเข้าไปเป็นพัดลมสีขาวนะครับแล้วก็สายยางเนี่ยผมจะลองเล่นแนวใหม่ดูพอดีผมลองแบบอีกฝั่งนึงมาฝั่งนี้มันแอบตึงๆนิดนึงเพราะว่าพอมันเป็นไซส์ 420 น่ะมันจะต้องมีระยะสายยางที่ยาวมากๆนะครับผมก็เลยกะว่าเราจะมาฝั่งนี้และเดี๋ยวจะเอา cable tie ผูก cable tie ผูกให้มันเป็นขดอย่างนี้ครับให้มันเหมือนกับเป็นแบบหมุนหมุนเกลียวๆดีก็ดูโล่งแล้วก็ดูสวยดีเพราะว่าเครื่องนี้ผมกะว่าผมจะทำประกอบแบบให้มัน clean ที่สุดเท่าที่ clean ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจออันนี้ผมไปหามาเรียบร้อยแล้ว 4080 นะครับตัวการ์ดที่แบบบิ๊กเบ้งมาโหฬารเนี่ยผมลองใส่ให้ดูก่อนบอกเลยว่าใหญ่จัดใหญ่แบบ ใช่ไหมครับนี่มันก็จะหน้าตาออกมาประมาณนี้ซึ่งอันเนี้ยถ้ามันดูติดเกินเราก็สามารถขยับออกมาได้อยู่นะตัวนี้มันจะมี space ขยับเนี่ยเราสามารถหมุนหมุนตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวล็อกแล้วก็หมุนที่ด้านหลังเราสามารถขยับการ์ดออกมาได้นี่ปึ๊บปึ๊บนี่สวยงามเลยกำลังดูดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของตัวรองการ์ดด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะติดพัดลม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 เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราประกอบเสร็จกันเลยครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อย ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเคสที่ประกอบยากตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่พอประกอบเสร็จเนี่ยมันดูลงตัวมันดูสวยคือเคสเขาคิดคำนวณเอาไว้ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ก็นี่เลยให้ดูหน้าตาก่อนคอนเซปต์เครื่องนี้ผมเน้นเป็นแบบสีขาวสีขาวสีขาวนะครับ ก็จริงๆคลิปนี้ถ่ายไม่นานหรอกรอนานของนะครับ ผมหาพัดลมสีขาว อันนี้ก็ติดตั้งพัดลมสีขาวไปเสร็จ แล้วคุณจะเห็นว่าตัวพัดลมตรงนี้ที่ติดอ่ะมันจะมีกระจกอยู่ตัวหนึ่งครับ ถ้าลองเข้ามาดูเนี่ยคุณจะเห็นว่ากระจกตัวนี้มันจะเหมือนกับบังพัดลมเอาไว้ทำไมมันต้องบังพัดลมใช่ไหมครับ ตัวนี้มันจะมีในเรื่องของรูปภาพภาพหนึ่งแล้วกันผมขอขึ้นมาให้ มันเป็นเรื่องของหลักการพลศาสตร์นะครับ เวลาที่คุณจะต้องดูดอากาศเย็นแล้วเพื่อที่ให้การ์ดจอเนี่ยมันได้รับลมเย็นจริง ๆ ดีที่สุดจริง ๆ แล้วก็ให้ flow มันแบบตีไม่ม้วนไม่เสียหายเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นตัวช่วยบดบังเพิ่มเอาไว้นะครับ แล้วก็เขามีการเคลมเอาไว้เลยว่ามันจะช่วยลดอุณหภูมิการ์ดจอนะครับ1องศา 2 องศา 3 องศา 4 องศา ก็คือมีการช่วยแน่นอนนะครับ ก็พัดลมตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นการดูดอากาศจากทางด้านล่าง ถ้าเราลองมองดูตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมี gap นะครับที่มันยกอยู่นะครับ ตรงเนี้ยถ้าลองเอามืออัง เราจะรู้สึกเลยนะว่ามันมีลมวิ่งผ่านตลอดเวลา มันก็คือพัดลม 3 ตัวนี้ที่ดูดอากาศเย็นเข้าไป แล้วก็เพื่อให้ระบายความร้อนตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดก็จะดึงลมเย็นเข้าไปนะครับ ทีนี้มันก็จะมีพัดลมอีก 2 ตัวนะครับ พัดลม 2 ตัวตรงนี้ก็มีติดเอาไว้เพื่อช่วยดึงอากาศต่างๆ เข้าไปภายในตัวเครื่องนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณจะจัด flow ทิศทางลมยังไงแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมติดก็คือดูดเข้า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 นะครับ เป่าออกจะมีแค่ชุดบนอย่างเดียวเลย เพราะว่าผมต้องการให้อากาศเย็นเนี่ยเข้าเคสได้มากที่สุด แล้วก็ดึงความร้อนออกจากทางด้านบน เนื่องจากว่าพอมันเป็นเคสแบบทรงแนวตู้ปลาด้านหน้ามันจะไม่มีทางลมเข้านะครับ ก็เราก็เลยให้ลมเข้าทางด้านหลังกับทางด้านล่างแทนก็อันเนี้ยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนสิ่งที่ผมบอกว่ามันเจอปัญหาตอนประกอบคือเอาจริงๆ ผมไปหาของที่มันแปลกเองนะครับ ด้านหลังตรงเนี้ยมันจะเป็น power supply ที่ติดแบบแนวตั้งถูกไหมพอเวลาที่ติด power supply แบบแนวตั้งอ่ะตอนแรกผมไปเอา power supply ครับตัวที่มันเป็นชิปก็คือรุ่นพิเศษก็คือสายมันออกทางด้านข้าง ไอตอนนั้นน่ะสายมันก็เลยติด แต่พอสมมติใส่ตัว power supply รุ่นปกติครับสายออกทางด้านหน้าเนี้ยมันก็จะไม่ติดไม่เจอปัญหาแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าจบไปเนาะในส่วนของตัวด้านหน้าตรงนี้ ผมไม่ได้ติดพัดลมนะครับ ผมต้องการใช้ storage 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 เนื่องจากว่าเครื่องนี้ผมตั้งใจว่าประกอบเสร็จ ผมจะให้ทีมงานใช้งานนะครับ เพื่อเอาไว้ตัดต่ออะไรต่างๆ ด้วย ซึ่งเครื่องตัวนี้ก็ประกอบสเปคสุดเลย รอเปลี่ยนการ์ดจอเป็นตัว 4090 อันเนี้ยก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ก็ถือว่าสวยจบลงตัวนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมแอบชอบเลยก็น่าจะเป็นในส่วนของตัวที่ยึดการ์ดจอตรงนี้ดีกว่า ที่ยึดการ์ดจอตรงนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดี คือปกติอ่ะที่ยึดการ์ดอ่ะมักจะค่อนข้างชิดกับกระจก พอเวลาชิดกับกระจกใส่การ์ดจอแนวตั้งการ์ดจอจะร้อน แต่ตัวเนี้ยมันสามารถขยับ space ได้คือจะเดินหน้าจะถอยหลัง อันเนี้ยเราสามารถปรับในส่วนของตัวมุมการ์ดจอได้นะครับ อันนี้ถือว่าทำออกมาได้ดี ส่วนติดปัญหาอะไรไหม มันก็จะติดแค่ตัวพัดลมด้านล่างตัวนี้อยู่ 1 ตัว สายไฟกับพื้นที่ที่ให้มามันค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงอาจจะประกอบลำบากสำหรับพัดลมตัวนี้แต่ทุกอย่างเขาคิดคำนวณมาหมดเลยนะคือถ้าสมมติคุณลองมองดูดีๆเนี่ยตัวนี้มันจะมีช่องอยู่ 1 ตัวตรงหัว top การ์ดจอไอตัวหัว top การ์ดจอตรงนี้นะครับมันจะลิงก์เข้ามากับทางด้านหลังถามว่าด้านหลังตรงการ์ดจอตรงนี้มันจะมีรูไว้ทำอะไรนึกออกใช่ไหมครับเนี่ยตัวนี้มันจะมีรูอยู่นะครับเขาเอาไว้เพื่อที่จะเวลาที่คุณต้องการประกอบสาย HDMI ไป panel หน้าจอไปอะไรต่างๆก็แล้วแต่คุณสามารถร้อยสายแล้วมาเสียบตรงนี้ได้เลยอันนี้ก็มีการคิดคำนวณเอาไว้นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเรื่องการจัดเก็บสายด้านหลังนะครับก็อย่างที่เห็นเลยเนาะมันจะมีรางมีอะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่าสวยงามมากส่วนตัวสำหรับเคสตัวนี้นะครับงานประกอบความยากผมให้8เต็ม10แอบประกอบยากในบางจุดหรือว่าผมอาจจะยังไม่ค่อยเรียนรู้กับเคสรุ่นใหม่ๆพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ความแข็งแรงเต็ม10ผมให้10นะครับในเรื่องของราคากับความคุ้มค่าผมให้9แล้วกันก็คือมันเป็นเคสที่ไม่เกิน 10,000 บาทแต่ได้คุณภาพที่แบบ เทียบเท่ากับเคสราคา 15,000 14,000 หรือ 20,000 กว่าบาทได้เลยผมใช้คำพูดนี้เลยนะครับถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ใส่ใจแล้วก็เข้าใจคนที่อยากจะแต่งคอมจริงๆนะครับเพราะว่าทุกอย่างเขาคิดคำนวณมาดีเนี่ยที่ร้อยสายที่อะไรต่างๆเขามีร่องมารองรับแล้วลองมองดูว่าเนี่ยผมใช้เวลาในการประกอบเครื่องตัวนี้จริงๆเต็มที่แค่1วันเท่านั้นถ้ามีของครบนะครับก็ประกอบออกมาได้สวยคุณจะจัดเก็บจัดสายจัดอะไรต่างๆก็จัดได้ก็ลองดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดลิงก์ไว้ใต้ description เผื่อใครสนใจอยากจะสั่งซื้อเข้าไทยเรียบร้อยแล้ว 9,990 บาทสำหรับวันนี้ทางผมนพ XCT ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าสวัสดีครับ